สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวเดี๋ยวเดียวนะคะ จะมาที่คาเฟ่ติดทะเลนะคะ และที่นี่ก็มีชื่อว่า bOnnie on the beach นะคะ ที่นี่นะคะเขาตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ ดูเกาหลีเกาใจสุดๆเลยค่ะ Korea style แบบนี้สาวกเกาหลีห้ามพลาดนะคะ และที่นี่นะคะเขาเปิดเวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ เข้าไปข้างในร้านก็จะตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ ถ่ายรูปสวยสุดๆเลยค่ะ ถ่ายจากมุมด้านในก็จะเห็นมุมข้างนอกวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีมุมมากมายหลากหลายให้เลือกถ่ายรูปกันด้วยนะคะ และยังมีมุมกระจกวิเศษนะคะ ให้ถ่ายรูปออกมาชิคๆเก๋ๆกันด้วยค่ะ และช่วงที่แอดไปนะคะ ก็ค่อนข้างแดดจัดมากๆเลยค่ะ เลยถ่ายรูปออกมาสีสันสดใสสวยงามอย่างที่เห็นเลยค่ะ แต่ถึงจะแดดยังไงนะคะ ก็ยังมีลมพัดผ่านให้รู้สึกเย็นไม่รู้สึกร้อนเลยนะคะ แดดแรงๆแบบนี้ถ่ายรูปสวยมากนะคะ แอดแนะนำให้สวยสู้แดดไปเลยค่ะ และที่นี่นะคะเขาก็ยังสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้ด้วยนะคะ น่ารักมาก ใครมาชะอำนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ LB Building รับสร้างบ้านรีโนเวทต่อเติมค่ะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพจเที่ยวเดี๋ยวเดียวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ